ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ นักตบทีมชาติไทย สมาคมวอลเลย์บอล เรียกเก็บตัวลุยศึกลูกยางซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา หวังแชมป์สมัยที่ สิบหก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ณ ประเทศกัมพูชาจำนวน ยี่สิบสี่ คน โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยาก๊กรัม ธนัชชาสุขสด ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข ปิยนุชแป้นน้อย พรพันธ์เกิดปราด ดารินปิ่นสุวรรณ สุทัศตาเชื้อบุริม กติกาแก้วพิน ณัฐิมากุบแก้ว วริศราศรีทาเลิศ สุนิตราศรีบาน กาญจนาศรีใสแก้ว จรัสพรบรรดาศักดิ์ วัชราพรนวลแจ่ม วิมลรัตน์ธนพันธ์ ชิตพรกำลังมาก สุภัตตาไพโรจน์ ภัทราพรสิทธิศาสตร์ ณัฐพรสนิทกลาง สิริมามนกิจ และโสรยาพรมล่า โดยนักกีฬาทั้งหมดจะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมที่อาคารการกีฬาแห่งประเทศไทยในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา ทั้งนี้นักกีฬาที่ติดภารกิจแข่งขันรายการสโมสรชิงแชมป์เอเชีย ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลจะประกาศรายชื่อเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในลำดับต่อไป Next Away รายงาน